สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery สำหรับในคลิปนี้นะครับแอดมินก็จะมาแบ่งปันในตำแหน่งของเด่น10ล่างนะครับ17มกราคม 2569 นั่นเอง ก็จะเป็นในตำแหน่งของ10ล่างนะครับปักหลักนะ2สูตรที่มาปะทะหาตัวชนนะ และแอดมินก็มีสูตรแพ็คคุกกี้ที่เดินดี2สูตรเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับว่า10ล่างที่เราจะคัดแล้วก็ใช้กันในงวดนี้จะได้เลขอะไรนะทีนี้มาพร้อมแล้วนะครับเราไปดูในส่วนของการวิเคราะห์กันดังต่อไปนี้ กลับมาดูในตำแหน่งของ10ล่างนะอันนี้ก็เป็นสูตรเก่า แล้วก็เคยผ่านการใช้งานในหลายๆงวดมาแล้วนะครับ แล้วก็ในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะแต่ว่าไม่ได้นำนะครับสูตรนี้มาเปรียบเทียบนะครับทำให้เราพลาดโอกาสในตำแหน่งของ10ล่างนะแต่ว่าในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างก็ถือว่าเดินดีแล้วก็ผ่านในงวดที่ผ่านมานั่นเองซึ่งแอดมินให้ที่เลข6แล้วก็เลข8ผลปรากฏว่าออกที่16ตรงนี้นะ ทีนี้แก้มือนะครับในงวดประจำวันที่17มกรานะแอดมินจะนำสูตรนี้มาพิจารณานะครับในงวดประจำที่17ที่ถึงนี้และแอดมินก็คำนวณสูตรนี้ให้กับท่านสมาชิกนะครับตามนี้8 1 2 3 4 5วิธีการทำนะครับดังต่อไปนี้ครับทีนี้กลับมาดูแล้วก็วิธีการคำนวณนะครับมันเป็นสูตรเก่านะแอดมินก็ไม่ได้เขียนในตำแหน่งที่ผ่านไปแล้วนะครับเขียนเฉพาะตำแหน่งที่เป็นแห่งอนาคตเท่านั้นเพราะนั้นก็ถือว่านะครับเราใช้งวดที่1 2 3 4แล้วงวดนี้จะใช้เป็นงวดที่5นะเดี๋ยวลองดูวิธีการบวกนะครับสูตรก็คือเราใช้ตำแหน่งของหลักแสนนะ หลักแสนก็คือเลข8ตรงนี้นะครับคูณ7คงที่8 7 56นะเอาตัวหน่วยคือเลข6นั่นเองร้อยที่1นั่นก็คือเลข7ตรงนี้ นะก็นำเลข7มาใส่ตำแหน่งต่อไปคือ10รางวัลที่1นั่นคือเลข0นะนำเลข0มาใส่10ล่าง เลข1นะนำเลข1มาใส่ ตำแหน่งต่อไปก็คือร้อยครั้งที่2นะ1 2ร้อยครั้งที่2ก็คือเลข3คูณ2ที่3 2เท่ากับเลข6นะ10ครั้งที่2 1 2 10ครั้งที่2ก็คือเลข4ก็นำเลข4มาใส่นะ ร้อยครั้งที่3นะครับ1 2 3ร้อยครั้งที่3คือเลข2นะครับคูณ2ที่เท่ากับเลข4 หน่วยครั้งที่3นะนั่นก็คือเลข8นะครับคูณ4คงที่นะ8 4 32อาจจะหน่วย ร้อยครั้งที่4นั่นก็คือเลข7นะนำเลข7มาใส่และบวก1คงที่6บวก7ก็คือ13เอาตัวหน่วยเลข3บวก1เป็น4นะบวก6เป็น10เอาเลข0 0บวก4ได้4 4บวก4เป็น8บวก2เป็น10เอาเลข0 0บวก7ได้7นะครับบวก1คงที่ก็เป็น8นั่นเองนะบวก3คงที่เป็น11เอาตัวหน่วยเลข1แล้วก็เดินไปเลยนะครับ1 2 3 4 5นั่นเอง อันนี้ก็เป็นสถิติที่ผ่านไปของเขานะครับตามนี้เลยนะ ต้องขออภัยเรื่องเสียงนะครับเพราะว่าแอดมินเป็นไข้หวัดนะครับอากาศหนาว ท่านสมาชิกที่ดูข้อมูลอาจจะเสียงเพี้ยนๆนะครับอันนี้ก็ต้องขออภัย นะอันนี้เรื่องสูตรนะครับใครสนใจก็แคปหน้าจอไปนะ อาจจะไม่ครบนะครับนะ ประมาณนี้ เป็นสูตรเก่านะลองดู ก็เคยพักสูตรไปนะประมาณงวดถึง2งวดนะครับนะเขาไม่เข้า เราปรับสูตรปุ๊บก็กลับมาเดินต่อเพราะนั้นถ้าเขาเดินต่อเราก็คำนวณต่อนะก็จะได้ตัวเลขนะครับแล้วก็วิธีการคำนวณก็ตามนี้นะ มีที่มาที่ไปนะครับ อันนี้ก็เป็นนะผลในงวดปัจจุบันนะครับ8 1 2 3 4 5นั่นเองต่อไปนะครับเราไปดู10ล่างสูตรที่2ดังต่อไปนี้ครับทีนี้กลับมาดู10ล่างสูตรที่2นะเดี๋ยวเราจะนำสูตรนี้นะครับไปเทียบสูตรเก่าที่เรามีอยู่นะสูตรนี้นะครับคำนวณได้78901นะ ผลปรากฏว่าออกที่16นะเลข1มาตำแหน่งของ10ล่างถือว่าผ่านและงวดประจำวันที่17มกรานะครับแอดมินก็คำนวณสูตรนี้ได้เลขตามนี้0 1 2 3 4วิธีการทำนะครับเราจะใช้ในตำแหน่งของร้อยครั้งที่1นะ ร้อยครั้งที่1นั่นคือเลข6ตรงนี้ ร้อยครั้งที่2นะครับก็คือเลข3คูณ2ที่เท่ากับเลข6 10ครั้งที่3นะ1 2 3 10ครั้งที่3ก็คือเลข8ตรงนี้6บวก6ก็คือ12เอาตัวเลข2แล้วเลข2บวก8ก็เป็น10เอาเลข0เดินไป5ครั้งจะได้0 1 2 3 4นั่นเองนะ และอันนี้ก็เป็นสถิติที่ผ่านไปของเขานะครับตามนี้เลย ก็ถือว่าเดินดีนะสูตรนี้เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก63เป็นงวดแรกนะ อันนี้เรื่องสูตรใครสนใจก็แคปหน้าจอไปนะ สรุปสูตรที่2จะเด่นอยู่ที่0 1 2 3 4นั่นเองนะทีนี้นะครับเราครบหมดทั้ง2สูตรแต่ยังไม่จบนะแอดมินจะแบ่งปันในตำแหน่งของสูตรเด่น10ล่างนะครับแบบคู่คี่2สูตรเลยนะครับทีนี้เราไปดู10ล่างแบบคู่คี่นะครับสูตรที่1ดังต่อไปนี้ครับทีนี้กลับมาดู10ล่างสูตรที่1แบบคู่คี่นะครับนะอันนี้ก็เป็นสูตรเก่าแล้วก็ผ่านการใช้งานมาแล้วนะในงวดก่อนนะครับสูตรนี้คำนวณได้เป็นเลขคี่35791ออกที่16เพราะนั้นเลข1ก็ เป็นเลขคี่ถือว่าผ่านนะและงวดประจำวันที่ 17 มกรานะครับแอดมินก็คำนวณสูตรนี้ได้เป็นเลขคู่ เลขคู่นะครับ 0 2 4 6 8 นั่นเองวิธีการทำนะแอดมินจะใช้ในตำแหน่งของหน่วยที่ 1 นั่นก็คือเลข 6 นะครับนำเลข 6 มาใส่ร้อยครั้งที่ 1 นั่นก็คือเลข 6 อีกนะนำเลข 6 มาใส่แล้วก็หน่วยครั้งที่ 3 นะครับนั่นก็คือเลข 8นำเลข 8 มาใส่6บวก6ก็คือ 12 เอา1เป็นเลข2ขณะเลข2บวก8ก็เป็น 10เอาเลข0 0ก็เป็นเลขคู่เพราะนั้นเลขคู่ก็คือบวก2นั่นเอง0 2 4 6 8นะ เด่น10ล่างสูตรที่1จะเด่นเป็นเลขคู่นะ ก็เป็นสูตรเก่า เดินดี อันนี้ก็เป็นเรื่องสูตรการสนใจก็แคปหน้าจอไปนะ สรุปสูตรที่1แบบคู่คี่นะครับ0 2 4 6 8เป็นเลขคู่นั่นเองต่อไปนะครับเราไปดูสูตรที่2นะดังต่อไปนี้ ครับทีนี้กลับมาดู10ล่างแบบคู่คี่สูตรที่2นะสูตรนี้ก็ถือว่าเดินดีนะครับในงวดก่อนสูตรนี้คำนวณได้เป็นเลขคี่เช่นเดียวกัน3 5 7 9 1ออกที่16นะเลข1มาตำแหน่งของ10ล่างถือว่าผ่าน และงวดประจำวันที่17นะครับสูตรนี้คำนวณแล้วได้เป็นเลขคี่ ไม่ตรงกันนะแอดมินคิดว่าต้องมีสูตรหนึ่งสูตรใดที่ผิดนะแต่ว่าเราต้องดูไปก่อนนะสูตรนี้นะครับคำนวณก็ตามนี้หน่วยครั้งที่1นั่นก็คือเลข4นำเลข4มาใส่ร้อยครั้งที่2นั่นก็คือเลข3ก็นำเลข3มาใส่และ10ครั้งที่3นั่นก็คือเลข8นะครับนำเลข8มาใส่4บวก3เป็น7 7บวก8ก็คือ15เอาตัวเป็นเลข5เพราะฉะนั้นเลข5เป็นเลขคี่ก็บวก2เช่นเดียวกัน5 7 9 1 3นั่นเองนะ และอันนี้ก็เป็นสถิติที่ผ่านไปของเขา สูตรนี้ก็เพิ่งเริ่มนะครับเดินตั้งแต่งวดที่ออก31เป็นงวดแรกนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องสูตรใครสนใจก็แคปหน้าจอไป ก็เดินดีนะครับ สูตรตัดคุกกี้นะครับ5 7 9 1 3เพราะฉะนั้นนะครับเราก็ครบหมดทั้งสูตรมาตรฐานนะครับนะ2สูตรแล้วก็สูตรตัดคุกกี้อีก2สูตรทีนี้ เดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กันดีๆนะครับในตำแหน่งของ10ล่างนะครับดังต่อไปนี้ทีนี้กลับมาที่แผนการวิเคราะห์เด่น10ล่างนะครับ17มกราคม69สูตรที่1ก็คือ0 1 2 3 4นะสูตรที่2ก็คือ8 1 2 3 4 5ทั้ง2สูตรนี้ปะทะกันก็คือ1 2 3 4ตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะลองวิเคราะห์ดูนะครับว่าตัวเลขนั้น น่าจะเป็นเลขอะไรนะ1 2 3และก็4เพราะนั้นตัวที่ไม่ใช่คือเลข0เลข8เลข5ตัดไปเลยนะ สูตรที่เราใช้สูตรเก่า ก็คำนวณแล้วได้เป็นเลขคู่ สูตรที่เพิ่มเข้ามาเป็นเลขคี่ไม่สัมพันธ์กันนะแต่แอดมินก็จะดูเลขคู่เป็นหลักนะเลขคู่ก็คือถ้ามาชนกันแบบนี้1 2 3 4จะเด่นกันที่เลข2กับเลข4นะ แต่ถ้าเป็นเลขคี่ก็จะเด่นที่เลข1กับเลข3นะ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่น้อยแล้วเพราะนั้นถ้าเราจะยึดใช้สูตรเก่านะที่เดินดีก็จะตกเป็นเลขคู่เพราะนั้นแอดมินก็จะนำเลข2กับเลข4มาใส่ไว้แบบนี้ 2x แล้วก็ 4x นะครับนะแต่แอดมินก็จะนะทิ้งเอาไว้คือเลข 1x แล้วก็ 3x ซึ่งเขายังนะคงเป็นเลขคี่อยู่ แต่สูตรเก่าเป็นเลขคู่นะเป็นเลขคู่ ก็ถือว่านะครับมีความสำคัญนะ ยังไม่ตัดตัวใดทิ้งนะแต่ว่าเราคัดหลักสิบนะจากทั้งหมด10ตัว เหลือเพียงแค่4ตัว และ4ตัวนี้จะถูกคัดออกนะจากหน่วยล่างในคลิปหน้านะครับเราจะทราบผลในตำแหน่งของ2ตัวล่างแล้วนะเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับว่า2ตัวล่างนั้นจะเป็นเลขอะไรนะสำหรับคลิปนี้แอดมินต้องลากับท่านสมาชิกไปก่อนนะครับสวัสดีครับ